ทำความรู้จักคุณพ่อประกอบกำเนิดพลอยพ่อหนุ่มกรรชัยที่หลายคนกำลังตามหา ยังเป็นประเด็นที่หลายๆคนต่างพูดถึงกันอย่างมากสำหรับครูกายแก้วที่รถบรรทุกทุกรูปที่เดินทางมาจากโรงหล่อจังหวัดราชบุรีเพื่อนำไปส่งยังโรงแรมแห่งหนึ่งย่านรัชดาและลาดพร้าวแต่เมื่อมาถึงบริเวณรัชดาภิเษก 36 รูปปั้นมีขนาดสูงเกินกว่าสะพานลอยคนข้ามไม่สามารถผ่านไปได้ส่งผลกระทบทำให้การจราจรถนนรัชดาภิเษกขาเข้าเป็นอัมพาตชั่วขณะและรถติดสะสมต่อเนื่องถึงสะพานพระราม 7เกี่ยวกับเรื่องนี้ในรายการโหนกระแสได้นำเสนอเรื่องราวประวัติครูกายแก้วรูปเคารพอสูรเทพซึ่งบางช่วงในรายการหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรได้พูดถึงเรื่องความเชื่อว่าตนโตมากับเรื่องความเชื่อเพราะคุณพ่ออยู่ในวงการพระเครื่องมานานและโทนบางแสงเซียนพระที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการก็ย้ำด้วยว่าคุณพ่อของคุณหนุ่มดังมากในวงการพระเครื่องทำให้คนดูเริ่มให้ความสนใจว่าคุณพ่อของคุณหนุ่มกรรชัยเป็นใครสำหรับคุณพ่อของคุณหนุ่มกรรชัยคือคุณพ่อประกอบกำเนิดพลอยผู้ล่วงลับซึ่งหนุ่มกรรชัยเคยโพสต์ถึงคุณพ่อเอาไว้เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2561 โดยระบุว่าคิดถึงนะครับคุณประกอบก่อนจะโพสต์ภาพคุณพ่อเพิ่มเติมเล่าว่าถึงจะเล่นเหมือนเสากระโดงเรือแต่พ่อผมก็พระเอกเก่านะ #จำปูน #สองพี่น้อง #มีอีกแต่จำไม่ได้ #วันพ่ออย่างไรก็ตามโดยในหนังสืออนุสรณ์รำลึก 70 ปีของคุณพ่อประกอบกำเนิดพลอยที่จัดพิมพ์ปี 2548 ก็ได้ระบุเนื้อหาของคุณพ่อประกอบที่เคยได้ร่วมสร้างเหรียญพระวัตถุมงคลมากมายทำให้ชื่อของประกอบโด่งดังมากในวงการพระเครื่องวัตถุมงคล